วันนี้นะคะอาจารย์เจนจะมาผ่าดวงค่ะให้กับศิลปินนะคะนั่นก็คือคุณแซ็ค ชุมแพนั่นเองค่ะนะคะบอกได้เลยว่าศิลปินคนนี้นะคะเป็นศิลปินที่มากนะคะด้วยความสามารถค่ะและหนุ่มแซ็คนะคะก็ได้มาถึงนะคะสถานีไทยๆนะคะเมื่อเช้านี้ค่ะในรายการไทยไทยคลับดังนั้นใครนะคะที่นะคะได้มีโอกาสดูรายการเช้ารายการไทยไทยคลับนะคะก็จะนะคะเห็นหนุ่มแซ็คนั้นมาเยือนสถานีของเรานะคะและได้นำซิงเกิลพิเศษค่ะกับเพลงที่ชื่อว่ามาหยั่งตอนนี้นะคะมาฝาก แฟนๆนะคะขนาดยังไม่มีมิวสิกวิดีโอนะคะยอดวิวตอนนี้นะคะต้องบอกก่อนแอบกระซิบขึ้นไป6,800,000 กว่าวิวแล้วค่ะแล้วเพียงเวลาไม่ถึงเดือนเท่านั้นนะคะและเดือนหน้าเนี่ยได้ข่าวแว่วๆมาค่ะคุณผู้ชมค่ะหนุ่มแซ็คของเราจะไปทัวร์ยุโรปค่ะนะคะดังนั้นวันนี้อาจารย์ขออนุญาตมาผ่าดวงหนุ่มแซ็คกันดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาในช่วงนี้จนถึงสิ้นปี 2560 รวมถึงเรื่องการเดินทางไปต่างประเทศของเขาด้วยว่าเขานั้นจะได้อะไรดีๆกลับมาค่ะนะคะศาสตร์ธูปพยากรณ์ของอาจารย์นะคะหยิบขึ้นมานะคะได้ธูป2ดอกนะคะนั่นก็คือนะคะธูปสีแดงนะคะกับธูปสีฟ้านั่นหมายถึงนะคะว่าในชีวิตของหนุ่มแซ็คนะคะในช่วงนี้นะคะจนถึงสิ้นปี 2560 นะคะก็บอกได้เลยว่าเกิดเรื่องดีๆแน่นอนจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะในเรื่องของการเงินการทองเก็บเงินได้มากขึ้นมีชื่อเสียงมีพลังออร่าที่โด่งดังได้ศึกษาอะไรที่ใหม่ๆนะคะรวมถึงการเดินทางนะคะที่หนุ่มแซ็คนี้จะเดินทางไปนะคะทัวร์ยุโรปนะคะในนะคะช่วงประมาณเดือนหน้านี้ต้องบอกก่อนการเดินทางราบรื่นเดินทางปลอดภัยแน่นอนค่ะและอยากให้หนุ่มแซ็คเนี่ยถือโอกาสนี้นะคะไปนะคะ เดินทางไปเพื่อรับพลังนะคะปรับเปลี่ยนนะคะดวงชะตานะคะเพื่อที่จะมาหนุนนำโอกาสและการเดินทางไปในครั้งนี้นะคะอยากให้หนุ่มแซ็คเนี่ยเปิดหูเปิดตาค่ะแล้วนะคะเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาให้มากที่สุดค่ะโดยเฉพาะประสบการณ์นะคะอะไรนะคะที่เราไม่เคยทำเพราะว่าในปีนี้นะคะปี 2560 ต้องบอกก่อนดวงหนุ่มแซ็คเนี่ยในเรื่องของเขาเรียกว่าประสบการณ์เรื่องของดาวที่มันเป็นดาวความรู้อย่างดาวพฤหัสเนี่ยมันทำมุมที่ค่อนข้างดีจะสังเกตจากหน้าหนุ่มแซ็คนะคะหนุ่มแซ็คจะหน้าใสมากไม่ใช่ใสเพราะว่าเขาหล่อนะแต่พลังออร่าที่ออกมาเห็นไหมคะหน้าผากเขาก็ดีแววตาเขาก็ดีจมูกหรือรอยยิ้มเขาก็ดีทุกอย่างสัมพันธ์กันหมดค่ะไม่ว่าจะลีลาท่าทางต่างๆมันบอกเลยค่ะว่าคนคนนี้ดังแน่นอนและที่สำคัญไม่ได้ดังธรรมดานะคะดังนะคะไปยังทางไกลอีกด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะหนุ่มแซ็คคนนี้นะคะนอกจากเป็นคนที่ไขว่คว้าหาความรู้แล้วยังไม่หยุดที่จะเรียนรู้ด้วยดังนั้นน่าเป็นแบบอย่างค่ะสำหรับเยาวชนนะคะหรือใครก็ตามที่กำลังท้อแท้นะอย่าเพิ่งท้อแท้ค่ะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเชื่อว่าโอกาสจะเป็นของคุณวันหนึ่งแน่นอนค่ะ